เมื่อเราพูดถึงการบำเพ็ญบารมี หลายคนอาจสงสัยว่า พระโพธิสัตว์ผู้ตั้งใจตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า กับผู้บำเพ็ญเพื่อนิพพานนั้นแตกต่างกันตรงไหน แท้จริงแล้ว เส้นทางทั้งสองมีความคล้ายกัน ต่างก็ต้องบำเพ็ญบารมี สะสมคุณธรรมทั้งหลาย เพื่อให้จิตสมบูรณ์พอจะเข้าถึงความหลุดพ้น แต่สิ่งที่ต่างกันอย่างสำคัญ คือปณิธานและระยะเวลา สำหรับพระโพธิสัตว์ การบำเพ็ญบารมีต้องเต็มครบทั้ง 10 ประการ ทาน ศีล ขันติ วิริยะ จนถึงปัญญา และต้องทำซ้ำๆหลายภพหลายชาติ เพราะเป้าหมายไม่ใช่เพื่อตัวเองเท่านั้น แต่เพื่อสรรพสัตว์ทั้งปวง พระโพธิสัตว์จึงมุ่งสู่การตรัสรู้เองเป็นพระพุทธเจ้า เพื่อเปิดทางให้ผู้อื่นก้าวตามได้ จุดเด่นคือ พระโพธิสัตว์สามารถเลือกชาติสุดท้ายได้ว่าจะตรัสรู้เมื่อใด ในขณะที่ผู้บำเพ็ญเพื่อนิพพานใช้เวลาสั้นกว่า เพราะไม่ต้องรับภาระเพื่อสรรพสัตว์จำนวนมาก จุดหมายคือการละกิเลสส่วนตน ดับความโลภ โกรธ หลง และเข้าถึงความหลุดพ้น แม้ผู้ที่เป็นอนาคามีหรือพระอริยะชั้นสูง ก็ยังเน้นไปที่การทำจิตให้หลุดพ้นส่วนตัว ไม่ได้ตั้งปณิธานยาวไกลเหมือนพระโพธิสัตว์ แต่เมื่อบารมีเต็มไม่ว่าทางใดก็ตาม จะมีลักษณะบางอย่างที่คล้ายกัน ความรู้สึกภายใน จิตสงบมั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อคำคนหรืออารมณ์ชั่วคราว เต็มไปด้วยเมตตาแต่ไม่ยึดติด สัญญาณจากปณิธาน พระโพธิสัตว์รู้ตัวว่าตนได้บำเพ็ญครบทั้ง 10 บารมี และไม่เคยหลงทางจากปณิธานนั้น พร้อมเลือกชาติสุดท้ายเพื่อการตรัสรู้ ในขณะที่ผู้บำเพ็ญเพื่อนิพพานก็จะรู้ด้วยตนเองว่าถึงพร้อมแล้ว ไม่ต้องถามใคร ไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น ความเป็นธรรมชาติ จิตภายในจะสงบ อบอุ่น และเต็มเปี่ยม ไม่โกรธ ไม่หลง ไม่ยึดติด แม้ทำงานหรือช่วยเหลือผู้อื่น ก็ทำด้วยใจที่อิสระ การเห็นธรรมชัดเจน ผู้ที่บารมีเต็ม จะมองโลกด้วยสายตาแห่งเหตุและผล เข้าใจความจริงในทุกสิ่ง ไม่หลงกับรูปลักษณ์ คำพูด หรือมายาภายนอกอีกต่อไป สุดท้าย บารมีเต็มจึงหมายถึง จิตที่พร้อมสมบูรณ์ตามเป้าหมายของตน พระโพธิสัตว์พร้อมเพื่อตรัสรู้และช่วยสรรพสัตว์ ผู้บำเพ็ญเพื่อนิพพานพร้อมเพื่อการหลุดพ้นของตนเอง ทั้งสองเส้นทางล้วนงดงาม และต่างก็พามนุษย์ไปสู่ความจริงสูงสุดของชีวิต